เรามารู้จัก Retinol ดีกว่านะคะ มันมีทั้งหมดเนี่ย5 type นะคะ โดยตัวแรกเลยก็คือเป็นตัวเบาที่สุดนะคะ ก็คือตัว Retinol Ester ค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นฟอร์มที่ gentle ที่สุดนะคะ เหมาะกับการที่เราจะเริ่มต้นค่ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยระคายเคืองนะคะ แต่ก็ยังคงคุณสมบัติของความเป็น Retinol อยู่ ก็คือช่วยลดผิวแก่ แล้วก็กระตุ้นกระบวนการ cell turnover ของผิวได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวที่ 2 ค่ะ คือตัว Retinol เลยนะคะ ตัว Retinol เองเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น most common ในท้องตลาดเลย โดยที่เมื่อทาลงไปแล้วเนี่ยนะคะ ผิวของเราเนี่ยยังจะต้องการเปลี่ยนให้มันเป็น active form อยู่นะคะ โดยหน้าที่ property ของมันคุณสมบัติของตัว retinol เองเนี่ยนะคะ มันจะไป improve skin quality improve texture นะคะ แล้วก็ลดริ้วเล็กๆ บนผิวหน้าของเรานะคะ ตัวที่ 3 ค่ะ type ที่ 3 ค่ะ แรงขึ้นมาหน่อยจาก retinol นะคะ ก็คือ retinol AL นะคะ ตัวนี้จะแรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะคุณสมบัติก็จะใกล้เคียงกับตัวที่เป็น active retinoid นะคะแม้ว่ามันจะแรงกว่า retinol OL ลงท้ายด้วย OL แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แรงมาก ยังไม่ได้แบบว่า irritate หรือว่าระคายเคืองมากนะคะ อันนี้ก็อาจจะเหมาะกับคนที่แบบว่าหน้าเริ่มมีความคุ้นชินแล้วนะคะ ตัวที่ 4 ค่ะ แรงขึ้นมาอีกนิดนึง ใกล้เคียงกับตัวที่เป็นตัว Active ก็คือตัว Retinoic Acid Ester นะคะ มันจะมีความ anti aging property หรือว่ามีคุณสมบัติความชะลอวัยทั้งเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ แล้วก็พวกรอยดำต่างๆนะคะ และตัวสุดท้ายค่ะ type สุดท้ายของ retinol ก็คือตัว retinoic acid หรือว่า tretinoin นะคะ ซึ่งตัวนี้ถือว่าแรงที่สุดแล้วตัวนี้มีการใช้ในท้องตลาดมาประมาณแบบเป็น 10 ปีแล้ว ใครที่ไปหาคุณหมอสิวเมื่อ 10 กว่าปีก่อน คุณหมอจะจ่ายตัวนี้มาให้ที่เรารู้จักกันในนามว่า Differin ค่ะ ก็คือให้ทาก่อนนอน ทาเสร็จต้องรีบปิดไฟเลย เพราะว่ามัน sensitive ต่อแสงนะคะ ตัวนี้จะค่อนข้างมีความระคายเคืองได้สูง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณหมอจะจ่ายตัวนี้ให้ในคนที่แบบว่าเป็นสิวหนักๆมากๆนะคะ ต้องการให้เกิดกระบวนการการสร้างคอลลาเจน ต้องการให้มีกระบวนการการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ต้องการให้มันมีการกระชับพวกรูขุมขนนะคะ และนี่ก็คือ 5 type ของ Retinol ค่ะ ถ้าเรารู้แล้วนะคะ เราก็สามารถอ่านข้างขวดแล้วก็เลือกได้ตามท้องตลาดเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe นะคะ คลิปของหมอทุกช่องทางด้วยนะคะ